ซะเล้งเกม ไคอาโรโคอะไร
ข้อที่หนึ่งโคอะไรเลี้ยงไว้รีดนม
แต่ละข้อมีเวลาให้สิบวิในการตอบนะครับจับเวลา เฉลยข้อนี้ก็คือโคนม
ข้อที่สองอะไรคือภาวะหมดสติขั้นรุนแรง
เฉลยคือโคม่านั่นเอง
ข้อที่สามโคอะไรเป็นนิทานกลอนของสุนทรภู่
เฉลยนิทานเรื่องนั้นก็คือโคบุตรนั่นเอง
ข้อที่สี่โคอะไรชอบเลี้ยงวัว
เฉลยคือโคบาน
ข้อที่ห้า โคอะไรนครราชสีมา
เฉลยคือโคราชเมืองย่าโมนี่ไง
ข้อที่หกอะไรชอบเต้น
หมดเวลาเฉลย โคที่ชอบเต้นก็คือโคโยตี้ตึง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 
ข้อที่เจ็ด อะไรเป็นนักสืบ
หมดเวลา โคที่เป็นนักสืบก็คือโคนันไงครับ นักสืบจิ๋วโคนัน
ข้อที่แปดอะไรมีสีดำซาบซ่า
หมดเวลาโคสีดำซาบซ่าก็คือโคล่านั่นไง
ข้อที่เก้า โคอะไรน่ากลัวที่สุด
ชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าโควิดอีกแล้ว
ข้อที่สิบโคอะไรชอบเด็กสาวสาว
หมดเวลาคำถามข้อนี้ผมจะไม่เฉลยแต่ให้ลองทายใต้คอมเมนต์ดูนะครับว่าคุณรู้ไหมครับว่ามันคือโคอะไรใบให้แล้วนะครับฝากติดตามเกมต่อต่อไปด้วยนะครับ
ซะเล้งเกม